ค่ะ อันนี้ต่อจากคลิปแรกนะคะ เอ้ยคลิปที่สองต่อจากคลิปแรกที่ลูกสาวเอาเมจิกมาเขียนรถนะคะ แล้วคราวนี้หนูก็เลยโพสต์เฟซว่าใครรู้วิธีลบสีเมจิกบ้างนะคะ หนูก็เลยไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าให้ใช้สเตย์คลีนค่ะ สเตย์คลีนซื้อที่เซเว่นเนาะบ่ได้อัน <laughs> โฆษณาให้เขาเจ้าด้วยค่ะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ให้กัน เขาเอาสเตย์คลีนลบประสันก็จะเลยลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะได้ผลจริงหรือเปล่าเนาะ เอาเป็นว่า การที่เด็กทำอะไรเนี่ยค่ะ เราอย่าไปโทษเด็กนะคะ <laughs> เอามาเขียนโดยสิเฮาตกโทษเฮาบางที่เฮาเก็บของบ่ดีเล็กหน่อยก็เลยเอามาเขียนรถเนาะมาดูใกล้ๆนะคะ ว่าจะลบออกไหมอุ้ยออกจริงๆด้วย นี่นะคะ ไม่ได้รีวิวให้เขานะ ห่วยห่วยห่วยเขาทาไหม เมื่อกี้เอาแอลกอฮอล์เช็ดนะคะ แต่ว่าก็มันถามว่าออกไหมออก แต่คราวนี้มันยังทิ้งร่องรอยเป็นคราบอยู่ค่ะ ก็เลยเมื่อกี้เข้าไปในเมือง เขาบอกว่าเอาสเตย์คลีน เอามาลบเบิ่งว่าสันเอามาเช็ดออกว่าสันเฮ้ยออกจริงๆด้วยค่ะ มันเกลี้ยงกว่าเมื่อกี้นะคะ เยอะเลยสเตย์คลีน เป็นครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์เนาะค่ะ ตึบๆ มันก็มีวิธีใช้อยู่นะคะ ใช้ทำความสะอาดเครื่องหนัง เช่นกระเป๋าหนังรองเท้าไวนิล ตู้เย็นโทรทัศน์เฟอร์นิเจอร์ ทาให้ทั่วว่าสัน เช็ดด้วยผ้าหมาด หรือจะใช้แปรงอ่อนๆอ่ะเฮ้ยออกด้วยค่ะ ว้าว <laughs> นึกว่าจะเสียเงินเฮ็ดสีรถใหม่ล่ะ อ่ะ ออกจริงๆด้วย ก็ถ้าจะให้ดีนะคะ ถ้าเห็นเนาะ ถ้ามีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ กระปุกหนึ่งมัน40 บาท แต่อันนี้ก็คือหนูไม่มีติดบ้านไว้ก็เลยเข้าไปพอดีมีโอกาสเข้าไปในเมืองก็เลยซื้อ ถ้าจะให้ดีเนาะต้องรีบเช็ดออกตอนที่เขาอันนี้ใหม่ๆ ที่ลูกเขียนใหม่แต่บางทีคือมันผ่านไปน่าจะประมาณเกือบ20 ชั่วโมงแล้วค่ะ สงสัยเขียนตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะ เพราะว่าเห็นเพิ่นถืออันปากกาเมจิก แต่ที่นี่คุณแม่ก็บ่ได้เบิ่งว่าเพิ่นเขียนนะมาเห็นตอนเช้าก็เลยเอ้า ลูกคือเฮ็ดแนวนี้เนาะวะ อ่ะ ออกด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอด อ่ะ อันนี้ใช้ผ้าอ้อมเก่าของลูกนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วเนาะ อันนี้เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่แบบว่า คนทั่วไปเนาะ เอาเป็นว่าคนที่มาดูคลิปนี้ดีกว่า เพราะอันนี้หนูก็เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกค่ะ ทำความสะอาดรถด้วยสเตย์คลีน อ่ะ เขาบอกว่ายางมะตอยก็ออกได้ว่าสัน ลองเบิงลองเบิง เฮ้ยคราบสกปรกออกด้วยค่ะ อ่ะ แจ่มเหมือนเดิม ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็คือไม่ควรให้ลูกเข้ามาใกล้รถเนาะ เพราะเด็กบางที เราคาดไม่ถึงค่ะ จริงๆว่าเขาจะทำอะไรบ้าง เด็ก แจ๋ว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 เกลี้ยงเลยค่ะ ไม่เห็นร่องรอยแล้ว เมื่อกี้โพสต์เฟซไปบางคนก็ตีเป็นหวยด้วยนะคะ <laughs> คนไทยนี่ชอบตัวเลขจริงๆนะคะ บางคนก็ตีเป็น 00 01 กับมี 0660 อ่ะ เอาเป็นว่าใครชอบตัวเลขไหนก็ซื้อเอาเลยนะคะ แต่ทะเบียนเลขรถคันนี้ 1669 ค่ะ <laughs> ถ้าใครถือเลขเกี่ยวกับรถคันนี้ก็อุดหนุนผสมได้เลยค่ะเด้อ <laughs> อุดหนุนผสมใส่กรอกอีสานแน่ อ่ะ เอาเป็นว่าสเตย์คลีนนะคะ work สุด อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เขาด้วยค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกเนาะ เผื่อลูกใครกำไวกำลังซนเนาะ แล้วแบบว่ามาขีดมาเขียนรถจังสิ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ work work ค่ะ work เกลี้ยงเลย เมื่อกี้เอาแอลกอฮอล์เช็ด แต่ว่ามันยังเป็นคราบ ทิ้งคราบไว้อยู่ แต่ก็คือไม่ได้เกลี้ยงเลยเนาะ อ่ะ โอเค เอาเป็นว่า อ่ะ แทบไม่เห็นเลยนะคะอันเนี้ย เขาบอกว่าขจัดอันนี้ได้ด้วยนะคะ คุณประโยชน์เยอะเหมือนกัน ชื่อมันว่าครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์สเตย์คลีนเนาะ อ่ะ โอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแจ๋ว ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม คลิปนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่อง YouTube ของน้องพาขวัญด้วยนะคะ แล้วจะอัดคลิปแบบว่าสาระความรู้ คลิปครอบครัว คลิปพัฒนาการของเด็กๆมาให้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ